สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ผมเรามาอยู่กันใน Doors but kawaii กันอีกครั้งนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็เมื่อรอบที่แล้วนะผมพี่ได้เล่นไว้ถึงชั้น320เลยนะผมทุกคน ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าความจริงพี่ไปต่อได้นะแต่วันนั้นพี่ไม่ได้อัดต่อเว้ยคือพี่ไปถึงชั้น100แล้วพี่ก็ไม่ได้อัดต่อเพราะมันพากนานไงแล้วมันจะแบบเสียงพี่มันจะแหบได้ผมพอไปชั้น320มันค้างครับผมมันไปต่อไม่ได้ฮะมันก็เลยต้องหยุดแค่นั้นนะผมจริงๆมันไปต่อได้อีกนะตัวพี่อ่ะมันยังไม่ได้ตายเพราะตัวอะไรไงแล้วเดี๋ยววันนี้ผมต้องบอกมันมีอัปเดตมาหลายตัวมากครับผมวันนี้พี่จะมาเล่นชั้น1 ถึง 100อีกครั้งนะผมและเรามาดูกันว่าจะมีตัวอะไรใหม่พี่จะได้พบเจอกับตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม มา ก็ปกติพี่ก็ <laughs> ปกตินะผมพี่ก็ชอบบ่นตอนเริ่มต้นอย่างนี้อยู่แล้วนะผม มัน อ้าว นี่ไงตัวใหม่นี่ไงตัวสีชมพูครับผมตัวใหม่แล้วก็ก่อนหน้านั้นมันมีตัวสีดำสีอะไรมาด้วยนะ ต้องลองครับผม มาเดี๋ยววันนี้พี่จะวิ่งชั้น1ถึงชั้น100แล้วกันนะผมทุกคน โอเค ไม่รู้จะประสบพบเจอตัวอะไรบ้างนะฮะโอ้โหก็จำไม่ได้เลย เนี่ยจริงๆมันฟังเสียงได้เหมือนกันนะผมฟังได้เหมือนอันหลักเลยอะไรวะเนี่ยไอ้เจ้าซีกเหรอ ก็จริงๆพี่ก็วิ่งวิ่งไปของพี่เรื่อยๆนะเจอทั้งตัวนู้นตัวนี้หูตัวแปลกๆ ทำไมมันมีเสียงวะ ห้องที่3ครับผม คือจริงๆอ่ะพี่อยากจะวิ่งไปเรื่อยๆแต่พี่อยากดูว่าตัวใหม่มันทำอะไรได้บ้างครับผมห้องที่5นะฮะ ก่อนหน้านี้เหมือนจะเห็นเจ้าอายด้วยไหมเจ้าอายก็มาใหม่คือมันอัปเดตใหม่เรื่อยๆเลยนะเว้ย doors but kawaii เนี่ยมันน่ารักดีอะผมพี่ก็รู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันก็น่ารักดีแหละ ยังไม่มีไฟกระพริบเนาะห้องที่7ครับผม พริบแล้วพริบแล้วพริบแล้ว รัสซี่เหรอ ไอ้รัสมันถอดหมวกแล้วนะผมทุกคนมันไม่ใช่คริสต์มาสแล้วไงโอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก่อนหน้านั้นมันไม่มีห้องมืดนะผม เฮ้ย มันอัปเดตอย่าบอกอัปเดต Screed มาด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่ลองอยู่นานๆดิ มันจะมี Screed ไหม หรือมันแค่มืด <laughs> โอ้ทุกคนมันต้องกดตัว E ด้วยเว้ย เอ้ย Screed เหรอเมื่อกี้อ่ะ คนน่ารักเลย มันมีห้องละกี่ตัวเดี๋ยวนะพี่ขอเคลียร์ก่อน เรามาดูว่าผมว่ามันมีตัวอะไรอัปเดตบ้างไง มันมีเสียงแบบปกติ Screed ในเกมหลักมันจะใช่ไหมอันนี้มันแบบเสียง <laughs> นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเนี่ยพี่เข้าใกล้โอ้กด E remove แล้วถ้าพี่ไม่กดอ่ะเดี๋ยวพี่ลองไม่กดจะตุยไหมขออีกทีครับผม เดี๋ยววะ น่ารักจริงๆว่ะเดี๋ยวให้มันจกดูดิ อ้าวแค่นี้เลยเหรอ <laughs> คือทุกคนถ้าเจอมันต้องกด E เว้ย กด E remove ด้วยไม่ใช่แบบว่าหันไปเจอแล้วจบนะ เฮ้ยทำไมมืดจังวะ โอ้โห ห้องที่11เก่งเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยว่ะโคตรเท่เลยว่ะ น่ารักดีน่ารักดี Screed 13ง่อยมาไหมง่อยมาดิมาดิ Screed คือเหมือนกันถ้าเราออกไปเร็วๆมันก็ไม่มีอะไรนะมันไม่ได้ตามหลังด้วย กดรีมูฟเอาครับผมถ้าเจอห้องที่15ครับผม เพื่อนมา โอเค ไอ้รัดปะ ไม่เห็นเลยด้วย ไม่ใช่เป็นแอมบูธแล้ววิ่งโอ้โหแล้วเขาขยันมืดด้วยนะทุกคน ขยันมืดด้วยนะครับผม ห้องที่17นะฮะ โอ้โหพอได้คือเขาพอเขาใส่ Screed เข้ามาแล้วคือเขาเอาใหญ่เลยเว้ยห้องที่18เอาแยะเดี๋ยวพี่ อุ้ย โอเคเจ้ารัด อ๋อพอมันมืดแล้วมันเริ่มยากขึ้นเว้ย เอาจริงดิ ห้องที่19ครับผม โอ้ ขยันมืดจริงๆว่าเหมือนเขาอยากให้พี่เจอ Screed ก่อนอะไรแบบนี้ครับผม ว้าว ห้องที่21นะฮะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ห้องที่22ครับผม <laughs> แม่ขยันมืดเอ้ยแล้วเวลามันมืดแต่ละทีมันมีเสียงด้วยเห็นนะ ห้องที่23อุ้ยเอ้า มันวิ่งตามมาตอนไหนวะเนี่ย พี่จะโดน Screech กัดตาย ห้องที่14ถามจริง นี่ตูจะโดน Screech สุดแสนจะน่ารักกัดตุยเลยวะเนี่ย ห้องที่25เอง ห้องที่27ครับผม ยังไม่เจอเจ้าอายเลยว่ะ ถ้าเจอเจ้าอายไอ้จ้องมองมันไหม ห้องที่28ครับผมต่อไปถ้าเกิดมันมีอะไรอัปเดตทีละตัวเดี๋ยวพี่จะมาวิ่งหาเลยเว้ยพี่จะไม่ทิ้งนานแล้วจริงๆเพราะว่า Screech เนี่ยมันมาหลังเจ้าอายอีกนะเว้ย มาดิ ห้องที่31อ๋อ32ปุ๊บ เหมือนกับพี่ไปทิ้งระยะเนาะ เรียกได้ว่าคือมันอัปเดตปามี่มันก็ควรมันจะมาทำอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ <laughs> ทำคลิปไม่ทันครับผม เหมารวมไปเลยรอบนี้ อุ้ย ถามจริง แล้วตูจะกล้าเปิดเก๊ต่อไหม <laughs> เจ้ามิตตี้โอ้โหหลอดเลือดเหลือกระติ่งหนึ่งจะถึงจะลอยไหมเนี่ย ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้มาเจอตะกี้แล้วครับผม ห้องที่35ครับผม เอาละฮะ <laughs> เจ้าซิงไม่ได้ใส่ไอหัวกวางแล้ววะ น่ารักดี36ครับผม จริงๆอ่ะเราวิ่งทิ้ง Screech ไกลมากเลยนะเว้ย37เราแทบแบบถ้าไม่ไปติดอะไรอย่างเงี้ยเราแทบจะไม่มีทางตายเลยนะถ้าตายคือตัวเกมบั๊กแหละ39ครับผมมาดิตุ๊ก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 ดูดิดูดิพี่อยู่ขนาดนี้ไม่ตามไม่ทันเลยอ่ะ40ครับผม โอ้โห41นะ42ครับผม43ฮะ44อุ้ยเดี๋ยว หลง มา โอ้ยตกใจ <laughs> มาดิ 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 รัวๆเหมือนเขาอยากให้พี่เจอ เนี่ยเหมือนเขาอยากให้พี่เจอมันก่อนอะ ยังไม่เจอพวกเจ้าอายเลย เอาเฮ้ยเฮ้ย ห้องไม่มีประตูตู้46โอ้ ห้องไม่มีตู้อ่ะ โอ้โหยอมใจเลยว่ะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่ออกมาเนาะ47ครับผม นี่อย่างเงี้ยออกมา48โอ้โห double Screed 49ฮะ โอ้โหขยันมาซะด้วย ไม่ให้กูเกิดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาไง จุรัสครับผม โอเค ห้องที่50เอาแล้วฮะ อะไรวะเสียงข้างหลังเลย ลืมว่าต้องกดค้าง หุ้ย <laughs> ตกใจหมด อุ้ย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 มันเร็วอยู่นะ อุ้ย เดี๋ยวเราค่อยลงมาหาตรงนั้นแล้วกัน มันอยากเดินตรงนั้นก็ให้มันเดินไป ตัวเดียวมันเลยครับผม ตัวเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบ ดื้อดึง ปั๊บ4แล้ว โอเค5เดี๋ยวเราค่อยลงยังไงเราก็ต้องลงมาปลดสลักอยู่แล้ว ปล่อยมันเดินเล่นไป เอา <laughs> ไม่ใช่6ครับผม7ฮะ8 9สวยงาม10ไปข้างบนมีไหม เรียบร้อยครับผมต้องลงไปปลดสลักแล้วโอ้โหมันง่ายกว่าของจริงเยอะฮะสำหรับเจ้าฟิกเกอร์ มันทำอะไรวะนะ โดน อุ้ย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 มันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้วเอา ขึ้นไว้ขึ้นไว้ มา ห้องที่5โอ้ย โคตรมืดอ่ะ51โห หุยจะเก็บยาก็ไม่กล้า52เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนมาแล้ว เอาตู้ <laughs> หาตู้ไม่เจอ ไป ห้องที่52สวย ห้องที่53เหลือเลือดตัวมีอยู่ด้วยเนี่ย ยาก็ไม่มี อ๋อ 54เฮ้ยขยันมืดสิ <laughs> ขยันมืดจริงๆครับผม55คือเหมือนถ้าเกิดมันมีไอ้ Screed อะห้องมันจะแบบมีเสียงเพลงก่อนเว้ยตะแนวตะแนวหน่อยๆนี่แหละ56เนี่ยอย่างเงี้ย57มันจะมีเสียงเพลงหน่อยๆครับผมสวยงาม <laughs> แค่เราไม่เปิดเก๊ะเราก็อาจจะไม่ตุยถ้าเล่นดีๆ59โอ้เปิดผิดทีนึงนี่ไอ้แล้วเจอแมงมุมนี่ตะมิตี้นี่เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยฮะ ห้องที่61ครับผม มาละ ห้องที่62ครับผม ทำไมมืดจังวะ แต่อย่างนี้ไม่ต้องกลัวตะกีดนะเพราะมันไม่มีเสียงเพลง64เนี่ยอย่างเงี้ย สังเกตว่ามันจะมีไฟสีขาวด้วยไหมทุกคนใช่ปะ เออ ห้องอื่นมันไม่มีไฟสีขาวไงห้องที่มืดเฉยๆอ่ะ เออว่ะมีไอ้นี่แล้วครับผมเริ่มรู้แล้วคือมันต้องมีไฟสีขาวเนี่ยแบบเนี้ย จะสังเกตโคมไฟมันจะเป็นสีขาวนะผม Screech จะอยู่ห้องแบบเนี้ย67เอาเลยเว้ยเอาระเวย68ครับผม เฮ้ย <laughs> จะไปถึงชั้น100เลือดแค่เนี้ย69มา โอ้โห70แต่คือเสียงที่ออกมายังน่ารักเลยเว้ย Screech อะ <laughs> คือมันไม่ฟิตแล้วก็แห่มา ออกจะน่ารัก โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีไฟสีขาวนะผมไอ้ Screech ไม่มาแน่นอน71ครับผม72เข้าไปฮะ โอ้โห ด้วยความมืดมิดไฟฉายก็ไม่มี73ที่เงียบเพราะฟังเสียงไอ้ Screech อยู่นะผมคือเลือดพี่เหลือแค่นี้ 75 76สวย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรวะ เฮ้ย ไอเดฟเหรอ เฮ้ยคือมันเร็วมากเลยนะผม ใช่ไหมอยากออกไปเจอว่ะ ตุยเลยได้ไหม ไอเดฟปะไม่พี่เคยไปถึงชั้น320พี่เคยเห็นหมดแล้วแหละจริงๆไอพวกไอเดฟหรือว่าไอตัวแดงๆอ่ะเคยเห็นมาแล้วไปแล้วมะ แต่ว่าคือยังไม่เคยเจอมันกัดไง77 78ไอคลิกไปไหนวะไอเดฟก็มาตั้งแต่เริ่มเลยวะเดี๋ยววันไหนจะออกมาให้มันกัดเดี๋ยวก่อน แต่วันนี้ไม่ใช่ครับผมวันนี้เรามาเขาเรียกว่า VS กับ Screed ครับผม โอเค มาเลยเจ้าซีกตึงตึง81ครับผม ดูดิมันอยู่ไหนวะ82คือเราทิ้งห่างมันไกลมากนะเจ้าซีกับ83 84 85มันยังไม่มาเลยอ่ะ86ครับผม87อู้ เอาไง <laughs> น่ารัก88มันน่ารักจริงๆ อุ้ยไอเดฟอีกแล้วครับผม ไวมาก โอ้ มาไวไปไวสีฟ้าผม เอาว่ะ เอาว่ะวันนี้พี่เจ้าเดฟกับ Screed ว่ะ combo ว่ะ ตัวอื่นเฉยมากครับผม หมดยัง ไปละ89ครับผม เอาละ90 Screed ไม่มาแล้วนะ91โอ้สุโอ้ยโอ้โห อ้าว จะเดฟจะมาอีกแล้วใช่ไหม แวะมา ว้าว เสียงดังจังเจ้ารัด โอ้โห Screed จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม จะได้ยืนตุยคือต้องบอกว่าห้องมันสว่างกว่าห้องมืดปกตินะห้องของเจ้าไอ้ Screed เนี่ยใช่ไหม มันจะสว่างกว่านะผม อาจจะแบบให้เห็นตัวเจ้า Screed ก็ได้ไงใช่ป่ะ โอเค95ครับผม คือพี่ไม่อยาก ชั้น100พี่จบนะคือเลือดพี่เท่านี้ไงมันไม่ควรเอ้า <laughs> โอ้โหไอ้เจ๊กมาแอบอะไรอยู่ในตู้ โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็จบไปนะผมโอ้โห doors but kawaii ครับผมถึงชั้น90อะไรวะ95ประมาณนี้ครับผมคือพี่พยายามแบบไม่อยากเจอไอ้เจ้ามิตตี้เพราะเลือดพี่เหลือแค่นั้นไงพี่ทดสอบกับไอ้เจ้า Screed มาแล้วนะผมแล้วเลือดมันลดแล้วแล้วไปเจอสมิตตี้เจอ Screed 2รอบคือมันจะตัวอยู่แล้วไงแล้วเจอไอ้แจ็คทำไมมันทิ้ง damage ให้ได้วะเพราะในแบบว่าเนื้อเรื่องปกตินะผมใน doors แบบ original เนี่ยเจ้าแจ็คมันแค่ไม่ให้เราเข้าตู้ใช่ไหมมันไม่ได้ให้ damage เราแต่อันนี้ให้ damage ด้วยทุกคนโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมเดี๋ยวรอบหน้าพี่จะมาหาตัวใหม่ให้นอกจาก Screed แล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม